มีเรื่องของภาพดีๆหน่อยคุณผู้ชมที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะเห็นบอกว่ามีน้องๆชั้นประถมขึ้นไปบนสะพานลอยหน้าโรงเรียนข่าวดียังมีอยู่นะคะแล้วก็การให้กำลังใจยังคงมีอยู่เช่นเดียวกันซึ่งคุณผู้ชมดูภาพนี้ดูแล้วก็คือในสถานการณ์ที่มันตึงเครียดอะค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจที่ส่งให้ทั้งชาวบ้านรวมไปถึงเจ้าหน้าที่น้องๆเหล่านี้ไปส่งกำลังใจโดยคอยโบกธงชาติไทยค่ะ
อา ครับ
โอ๊ยน่ารัก
อยู่บริเวณสะพานลอยให้ทหารนะคะที่กำลังจะเดินทางไปที่ชายแดนได้เห็นว่า
ค่ะ
พี่ทหารกำลังใจอยู่ตรงนี้ค่ะดู
อืม
อืม
ภาพหน่อยคุณผู้ชม
นี่ไงโบกธงกัน
นี่คือถนนสาย ยี่สิบสี่ นะคะโชคชัยเดชอุดมซึ่งเป็นถนนสายหลักที่อยู่แถวแถวนครราชสีมา
ค่ะ
ครับ
ไปถึงจังหวัดอุบลราชธานีเป็นถนนสายหลักที่กำลังมีการลำเลียงกำลังพลแล้วก็อาวุธยุโทโธปกรณ์ไปยังแนวชายแดนไทยกัมพูชาในขณะนี้นะคะซึ่งก็ปรากฏภาพของน้องๆนักเรียนค่ะเป็นสิบคนเลยนะถือธงชาติไทยอยู่บนสะพานลอยคอยให้กำลังใจพี่ๆทหารเห็นบอกมีน้องๆชั้นป
อืม
ห้า เองค่ะบอกว่าหนูเนี่ยแหละอยากจะเอาธงชาติมาโบกให้กับพี่ๆทหารให้เห็นว่าหนูเนี่ยอยากจะส่งกำลังใจพี่ๆจะได้ไม่ย่อท้อในการสู้รบอยากจะเป็นกำลังใจให้พี่ๆจนสู้รบแล้วได้ชัยชนะกลับมาคุณผู้ชมฟังเสียงน้องๆสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ
อยากให้ประเทศไทยได้มีกำลังใจกลับไปสู้ค่ะให้พี่ๆทหารทุกนายสู้ๆนะคะ ไม่ต้องท้อ หนูเป็นกำลังใจให้ค่ะ อยากให้ประเทศไทยได้มีกำลัง
อ้าวพี่ๆกำลังใจอยู่ตรงนี้ค่ะแล้ว
ค่ะ
นี่กำลังใจดีนะ
ก็ถือว่า คือเป็นน้องตัวจิ๋วอ่ะที่อยู่
ครับ
อืม
แค่ชั้นป ห้า เองแต่ก็อยากให้กำลังใจในสถานการณ์ที่ถือว่ามันตึงเครียดอยู่ในขณะนี้
อืม
แล้วก็ถือว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะคะส่งไปให้ยังแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้วยค่ะ
นะครับแล้วก็ตรงบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูกันอีกนิดนะฮะอีกหนึ่งจุดตรงบริเวณจุดผ่านแดนบ้านแหลมเขาบอกว่าตั้งแต่เมื่อเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมฮะประชาชนเกือบ สามพัน คนของทั้งสองประเทศทยอยกลับบ้านเกิดของตัวเองแล้วนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
รวมถึงชาวกัมพูชาด้วยบางส่วนทีมข่าวอมรินทร์ทีวีของเราลงไปในพื้นที่ด้วยนะฮะสังเกตการตั้งแต่ เก้าโมงถึงบ่ายสามนะฮะตรงบริเวณจุดผ่านแดนตรงบริเวณตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนคุณผู้ชมฮะภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นจะเห็นว่าชาวกัมพูชาและก็ชาวไทยบางส่วนเนี่ยที่อยู่ตรงบริเวณชายแดนทยอยกันต่อแถวคุณผู้ชมฮะหลักพันคน
โอ้โหเยอะมาก
เยอะมากนี่คือชาวกัมพูชาเกือบพันสามพันคนคุณผู้ชมฮะกำลังต่อแถวกันแล้วก็ทยอยกลับบ้านเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยเปราะบางเหลือเกินทีมข่าวอมรินทร์ทีวีของเราครับได้คุยกับนายเจนะฮะเป็นชาวจังหวัดกำเจียงบางเจยครับของประเทศกัมพูชาครับโดยเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าวันนี้เนี่ยจะกลับบ้านแล้วนะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยลังเลอยู่นานว่าจะกลับหรือไม่กลับกัมพูชาดีแล้วก็บอกด้วยว่าวันนี้กลับไปแล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะได้กลับไทยอีกครั้งครับ
อ๋อนครนครแล้วนี่กลับบ้านเลย แล้วทำงานอะไรมาอยู่ไทย
ทำก่อสร้างครับ
อ๋อทำก่อสร้าง อืม
ทำหมดครับ
อ๋อแล้วนี่กลับหมดเลยป่ะทั้งครอบครัวเลยป่ะ
ครับผม
อืมแล้วแล้วจะกลับมาไทยไหม
รอดูก่อนครับว่า
รอดูสถานการณ์ กลัวแล้วกลัวเหตุการณ์ไหม
มันก็มันก็มีกลัวหรอกครับเพราะว่าแม่เขาอยู่ติดกับ
อืม แล้วนี่กลับ
นี่คุณผู้ชมฮะอุ้มลูกไปเลยนะแบบนี้เพราะว่าเหมือนที่บอกไปว่าตอนแรกจริงๆเนี่ยก็คิดว่าสถานการณ์มันจะไม่บานปลายถึงขนาดนี้แต่ว่าสุดท้ายณวันนี้
ค่ะ อืม อืม
สามพัน คนตัดสินใจแล้วครับที่จะข้ามแดนกลับไปยังกัมพูชาครับ
ค่ะอ่ะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าเรื่องของการดูสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาก็อย่าเพิ่งเครียดไป